ชาวจีนในร้อยเอ็ดกลุ่มแรกคือใคร เป็นต้นตระกูลใดในปัจจุบัน ภาพ บรรยากาศในอดีตบริเวณบึงพลาญชัยใจกลางเมืองร้อยเอ็ด ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นมีชาวจีนอีกไม่น้อยที่เดินทางบุกป่าฝ่าดงไปตั้งถิ่นฐานในเมืองอื่นๆของสยามเช่นนครปฐมรวมไปถึงในภาคอีสานอย่างเมืองร้อยเอ็ดแล้วชาวจีนในร้อยเอ็ดเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนเป็นใครบ้างและเป็นต้นตระกูลใดในปัจจุบัน ชาวจีนเดินทางสู่ภาคอีสานด้วยวิธีไหน คุณพิรวัตร พูลสวัสดิ์พงศ์ระบุในวิทยานิพนธ์คนเชื้อสายจีนกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมของเมืองร้อยเอ็ด ทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ว่า ชาวจีนส่วนใหญ่ที่อพยพเข้าสู่ภาคอีสานในช่วงแรก ก่อนการสร้างทางรถไฟ กรุงเทพมหานครนครราชสีมามักเดินทางจากจีนด้วยเส้นทางทะเลเป็นหลัก ด้วยการโดยสารเรือจากเมืองท่าชายฝั่งทะเลตะวันออกของจีน โดยเฉพาะจากเมืองซัวเถามาขึ้นที่กรุงเทพมหานคร หรือพื้นที่ติดทะเลอื่นๆ หากเดินทางไปภาคอีสานมักนิยมใช้สองเส้นทาง คือเดินทางมาตามแนวแม่น้ำถึงสระบุรี แล้วอาศัยเกวียนข้ามเทือกเขาดงพระยาเย็นไปยังเมืองนครราชสีมา อีกเส้นทางคือเดินทางตามแนวคลองแสนแสบคลองบางขนากบางปะกงถึงปราจีนบุรีแล้วเข้าสู่หัวเมืองอีสานใต้ พอถึงอีสานแล้วก็จะอาศัยเส้นทางเกวียน ซึ่งเป็นการคมนาคมรูปแบบเดียวที่สามารถเดินทางเข้าสู่เมืองร้อยเอ็ด เนื่องจากในเมืองร้อยเอ็ดไม่มีเส้นทางแม่น้ำลำคลองเชื่อมต่อกับหัวเมืองอื่นในภูมิภาค อีกเส้นทางที่น่าสนใจคือทางบก อาศัยการเดินเท้าจากภูมิลำเนาเดิมทางตอนใต้ของจีน เข้าลาว ข้ามแม่น้ำโขงเข้าสู่ภาคอีสานตอนบน แล้วใช้เกวียนไปยังเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งเส้นทางนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าระหว่างจีนตอนใต้ อาณาจักรล้านช้างภาคอีสานตอนบนเขมร และเวียดนามมาตั้งแต่อดีต เมื่อการก่อสร้างทางรถไฟสายอีสาน กรุงเทพมหานครนครราชสีมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แล้วเสร็จด้วยแรงงานชาวจีนเป็นหลัก และเปิดให้บริการเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ชาวจีนซึ่งส่วนใหญ่เป็นจีนแต้จิ๋ว รองลงมาเป็นจีนแคะและจีนกวางตุ้งก็ใช้เส้นทางนี้เดินทางสู่อีสานแทนเส้นทางแบบเดิม ชาวจีนในร้อยเอ็ดกลุ่มแรกคือใคร และเป็นต้นตระกูลใดบ้าง คุณพิรวัตรซึ่งศึกษาเรื่องราวชาวจีนในร้อยเอ็ดบอกในวิทยานิพนธ์ว่า หลักฐานที่ระบุถึงชาวจีนกลุ่มแรกที่มีถิ่นฐานชัดเจนในเมืองร้อยเอ็ดไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แต่จากการบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นสามารถสืบย้อนไปได้ถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ภาพ นายเฮียบศูนย์แซ่ตั้ง ช่วงนั้นมีชาวจีนกลุ่มหนึ่งอพยพเข้ามาตั้งหลักแหล่งทำการค้าที่เมืองร้อยเอ็ด นำโดยนายเฮียบศูนย์แซ่ตั้งที่บ้านเกิดเมืองนอนเจอภัยธรรมชาติจนไม่สามารถทำการเกษตรได้ จึงนั่งเรือสำเภาจากจีนมาขึ้นฝั่งที่กรุงเทพมหานคร ทำงานเป็นกุลีท่าเรือได้สักพักก็ชักชวนญาติพี่น้องและเพื่อนชาวจีนรวม สิบแปด คนเดินทางสู่อีสานเพื่อหาลู่ทางทำมาหากิน นายเฮียบศูนย์และคณะใช้การเดินเท้าและเกวียนไปยังเมืองนครราชสีมา แล้วเดินทางไปเมืองสุรินทร์และเมืองสุวรรณภูมิ ปัจจุบันคืออำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ระหว่างทางมีผู้เสียชีวิตตั้งบ้านเรือนในเมืองที่เดินทางผ่าน และบางส่วนแยกไปเมืองยโสธรทำให้เมื่อถึงเมืองร้อยเอ็ดมีเพียงนายเฮียบศูนย์และเพื่อนอีกแปดคนเท่านั้น นายเฮียบอศูนย์สร้างตึกดินขนาดหกคูหาทำการค้าบริเวณถนนผดุงพาณิชย์ใกล้กับจวนเจ้าเมือง ใช้ชื่อร้านว่า ตั้งซุนฮะ บริเวณนั้นจึงเกิดเป็นชุมชนจีน และเป็นย่านการค้าแห่งแรกของเมืองร้อยเอ็ด เขาสร้างครอบครัวและทำการค้าอยู่หลายสิบปี และกลับประเทศจีนในพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สร้างคุณประโยชน์ให้บ้านเกิดจนได้รับพระราชทานตำแหน่งขุนนางฝ่ายบุญจากราชสำนักชิง กระทั่งถึงแก่กรรมที่นั่นในพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แต่ลูกหลานยังอาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย นายเฮียบศูนย์เป็นต้นตระกูล เกษมทรัพย์ นอกจากนี้ยังมีชาวจีนอีกสามรายที่เดินทางมาในคณะเดียวกับนายเฮียบศูนย์ คือนายสื่อห่วงแซ่ตั้งนายกาสีแซ่เสียและนายแชแซ่เตีย ภาพ นายสื่อห่วงแซ่ตั้งและนางหนูแดงภรรยา นายสื่อห่วงแซ่ตั้งแม้จะมีชื่อแซ่เดียวกับนายเฮียบศูนย์ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเกี่ยวดองเป็นเครือญาติกันหรือไม่ พบแต่เพียงว่ามาจากหมู่บ้านเดียวกันเท่านั้น เมื่อถึงเมืองร้อยเอ็ดนายซือห่วงเปิดร้านค้าปลีกชื่อ ห่วงหลี เป็นตึกขนาดใหญ่แปดคูหาตั้งอยู่ทางทิศใต้ของคุ้มสสิม ริมถนนผดุงพาณิชย์ฝั่งเหนือต่อมาได้แต่งงานกับนางหนูแดงธิดาของนายแชแซ่เตีย เขามีความสามารถด้านการค้าอย่างยิ่ง ประกอบกับมีบ้านติดกับจวนเจ้าเมือง จึงได้รับความไว้วางใจจากพระยาขติยวงศา เหลา ณ ร้อยเอ็ด ให้เป็นที่ปรึกษาของเจ้าเมืองและได้รับการสนับสนุนให้เป็นผู้ผูกขาดสัมปทานต้มสุรา นับว่ามีฐานะมั่งคั่งและเป็นที่พึ่งพิงให้ญาติพี่น้องที่อพยพเข้ามาในภายหลัง เป็นต้นตระกูล อิดรัต นายกาสีแซ่เสีย เข้ามาประกอบอาชีพค้าขายตั้งร้านค้าชื่อ ตั้งเหียนเซ้ง ที่ถนนผดุงพาณิชย์ต่อมาแต่งงานกับนางเหงาธิดาหลวงโพคา หลวงโพคาเป็นชาวจีนฮกเกี้ยนอพยพจากนครเวียงจันทร์เข้ามาอีสาน นายกาสีมีบทบาทสำคัญในการช่วยงานราชการอยู่เสมอ ทางการจึงแต่งตั้งให้เป็น หลวงนุกูลกิจคดีจีน มีหน้าที่ดูแลชาวจีนในเมืองร้อยเอ็ด เป็นต้นตระกูล นุกูลการ ชาวจีนในร้อยเอ็ดอีกคนคือนายแชแซ่เตียประกอบอาชีพค้าขายและตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ถนนผดุงพาณิชย์ ภายหลังแต่งงานกับนางแจ้น้องสาวของนางเหงาภรรยาหลวงนุกูลกิจคดีจีน กาสีแซ่เซีย หลังจากมีพระราชบัญญัตินามสกุล ทายาทของนายแชและนางแจ้ได้ใช้นามสกุล จุฑางกูล เมื่อการเดินทางระหว่างเมืองหลวงกับภาคอีสานสะดวกรวดเร็ว อีกทั้งชาวจีนกลุ่มแรกในเมืองร้อยเอ็ดลงหลักปักฐานมั่นคงแล้ว ในสมัยรัชกาลที่ห้าญาติพี่น้องของชาวจีนกลุ่มนี้รวมทั้งชาวจีนกลุ่มอื่นๆ จึงมาตั้งรกรากในเมืองร้อยเอ็ด เป็นต้นตระกูลต่างๆที่สืบมาถึงปัจจุบันอาทิ ชัยโภค อิตรัตน์ วรามิตร อัฏฐากร จุรีมาศ และอื่นๆ